สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่เดฟ
สวัสดีครับจูน
ครับ สวัสดีแฟนๆนักเลงมอเตอร์ไซค์ครับ วันนี้ครับนักเลงมอเตอร์ไซค์อยู่กันภายในงานบางกอก International Motor Show นะครับครั้งที่ 44 นะครับ
ครับผม
แล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับวันสื่อมวลชนแต่เป็นวันแรกนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะคึกคักมาก
ใช่
สำหรับบูธรถจักรยานยนต์ Suzuki นะครับก่อนอื่นเลยพี่เดฟต้องบอกก่อนว่านะครับตรงนี้ที่เรายืนอยู่นะครับเป็นรถรุ่นใหม่ของทางค่าย
ครับผม
Suzuki ที่เปิดตัวภายในงานครั้งนี้นะครับ
ครับ
All New Suzuki V-Strom 1050 DE
DE
อันดับแรกเลยนะครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นรถที่เกิดมาเพื่อการใช้งานอเนกประสงค์จริงๆนะครับไฮไลท์เด่นหลักๆนะครับของทางเจ้า
ใช่ครับ
Suzuki V-Strom นะครับอันดับแรกเลยนะครับจอเรือนไมล์ด้วยนะครับเป็นแบบว่า TFT Multi Function
อือหือ
นะครับก็คือเป็นจอแบบ Full Color จอสีละ
จอสี
ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าบอกรายละเอียดการทำงานเนี่ยค่อนข้างที่จะครบถ้วนนะครับว่าจะเป็นวัดรอบเครื่องยนต์วัดความเร็วโหมดการขับขี่ต่างๆนะครับตัวนี้ก็ต้องบอกว่ามันครบถ้วนสำหรับรถใน Adventure
ครับ สไตล์ adventure นะครับผม
แบบนี้ที่มันควรจะมีเขายังรักษามาตรฐานไว้ได้ดีนะครับอีกหนึ่งจุดที่สำคัญครับถือว่าเป็นไฮไลท์ของเจ้า
ใช่ครับผม
All New Suzuki V-Strom 1050 DE ตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ที่เป็นแบบ V-Twin 90 องศานะครับ
ครับผม
พิกัดความจุเนี่ย 1,037 ซีซีระบายความร้อนด้วยน้ำเหน็บ
ครับ
oil cooler มาให้ด้วย
มี oil cooler ด้วยนะครับ
นะครับเพื่อระบายความร้อนของเครื่องยนต์นะมันเครื่องที่สำคัญครับตัวนี้ครับมาพร้อมคันเร่งแบบ Ride by Wire
เร่งไฟฟ้า
คันเร่งไฟฟ้าแล้วก็มีโหมดการขับขี่ด้วย
ครับผม ครับ
นะครับแน่นอนครับว่าตัวนี้นะครับไม่ได้มีการปรับดีไซน์อะไรไปมากมายนัก ก็ต้องบอกว่าถอดดีไซน์มาจากรุ่นพี่นะครับที่สำคัญครับตัวนี้ครับยังมาพร้อมกับล้อหน้าขนาด
ครับผม
21 นิ้วล้อหลัง 17 นิ้ว
ครับผม
แบบเดียวกับรุ่นพี่เลยนะครับเพียงแต่ว่าพละกำลังอาจจะไม่ได้แบบว่าแรงเท่ารุ่นพี่แต่ว่า
ใช่ แล้วก็ให้ยังขี่สนุกสนานเช่นเคย
ถูกต้องก็ยังเป็นทางเลือกที่สำหรับคนที่ชอบรถที่มีความเร็วแบบพอดีพอดีมือนะครับอยู่
ครับผมไม่ได้แบบรุนแรงอะไรมากมายนัก
ถูกต้องอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว
ครับผม
All New Suzuki V-Strom 800 DE อีก
ครับ
1 รุ่นนะครับ 2 รุ่นที่เปิดมาตรงนี้นะครับ คือ Adventure อยากจะให้มาชมตัวจริงกัน
ครับผม
ภายในงานบางกอก International Motor Show ครั้งนี้กันจริงๆ
ครับผม
นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าส่วนราคานะครับ อุบไว้ก่อนมาดูกันภายในบูธ Suzuki นะครับยังไม่หมดครับวันนี้ครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะพาไปชมในส่วนของตัวรถสกูตเตอร์นะครับ
ครับ
สุดหล่อสุดน่ารักนะครับที่มีการเปิดตัวภายในงานครั้งนี้จะเป็นรุ่นอะไรไปดูกันครับ
ครับผม
นะครับแล้วก็อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ถือว่าเป็นสกูตเตอร์สุดหล่อสุดน่ารัก
ครับผม
นะครับที่เปิดตัวภายในงานครั้งนี้นะครับนั่นคือในส่วนของตัว All New Suzuki Avenis
ครับผม
นะครับมาในรหัสรุ่นใหม่ที่ไม่ค่อยคุ้นหูคุ้นตานักนะครับ
แปลกหูแปลกตาสำหรับสายซูกันเลยเลยก็ว่าได้นะครับ
แต่หูคุ้นตาแต่ต้องบอกว่าดีไซน์ของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะเล็กกระทัดรัดนะครับออกแบบมาเพื่อสำหรับการขับขี่ใช้งานในเมืองเป็นหลัก
ครับผม เพื่อความคล่องตัวแล้วก็กระทัดรัดขับขี่ง่ายนะครับ
ถูกต้องนะครับตัวนี้นะครับมีเทคโนโลยีน่าสนใจอะไรบ้างครับพี่เดฟ
ก็จะมีในส่วนของเครื่องยนต์ครับผมเป็นเครื่องยนต์ SEP ครับย่อมาจาก
ครับผม
Suzuki Eco Performance ครับผมจูน 125 cc 4 จังหวะ SOHC ครับประมาณ ระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับ
มันมาพร้อมกับตัวจอเรือนไมล์นะครับที่เป็นจอแบบ Full Digital นะครับจอ Full Digital เนี่ยมันบอกรายละเอียดการทำงานแบบครบถ้วนจริงๆนะครับ
ครับผม
แม้กระทั่งบอกไปถึงในส่วนของตัว Eco Drive นะครับที่แสดงขึ้นที่สัญลักษณ์บนหน้าจอ
อ๋อ Eco Mode
ตัวไฟหน้าเนี่ยจะเป็นแบบไฟ LED นะครับพร้อมระบบ Daytime Running Light
ครับผม
ส่องสว่างในเวลากลางวันด้วยนะครับกลางคืนก็มองเห็นชัดเจน
ครับ
นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวไฟท้ายนะครับก็จะมาในส่วนของตัว LED เช่นเดียวกันรวมไปถึงนะครับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกตัวนี้ก็ยังสามารถชาร์จอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆได้ทาง
สมาร์ทโฟนต่างๆครับ
ช่องชาร์จด้านหน้านะครับตัวนี้ก็จะมีส่วนของตัวช่อง power outlet หรือว่าช่องชาร์จ USB
ครับ
มาให้ด้วย
น้ำหนักอยู่ที่107กิโลกรัมครับ
อ่าฮะ
ถือว่าไม่หนักมากจนเกินไปนะครับ
ใช่ครับแล้วก็ในส่วนของตัวดีไซน์ตัวรถต่างๆอย่างที่เห็นเลยครับต้องบอกว่ามันมีความเป็น automatic ที่มีความเล็กกระทัดรัดแล้วก็มีความสปอร์ต
สไตล์ล้ำสมัยด้วยนะพี่เดฟว่า
ใส่ เข้าไปในเจ้าตัว All New Suzuki Avenis โฉมนี้
ถือว่าเป็นซีรีส์ใหม่อีกหนึ่งรุ่นสำหรับสายซูโดยเฉพาะครับ
ถูกต้องนะครับ นะครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับที่มีการเปิดตัวมาในวันนี้นะครับนั่นคือ
ครับผม
All New Suzuki Burgman Street คุ้นหูกันดีอยู่แล้วแหละสำหรับคนที่เคยเห็นตัว Burgman 400 Burgman 650
เจ้าของฉายาโซฟาซิ่ง
ถูกต้องนะครับแต่ตัวนี้นะครับขยับลงมาเป็นไซส์เล็ก
ครับผม
อีกหนึ่งรุ่นกับ All New Suzuki Burgman Street นะครับตัวนี้ก็ยังมาพร้อมนะครับเครื่องยนต์พิกัดนะครับ125
ครับ
cc นะครับ
ครับ
ยังคงใช้เทคโนโลยีนะครับ SEP หรือว่า Suzuki Eco Performance
เช่นเดียวกัน
เช่นเดียวกันนะครับก็ต้องบอกว่าดีไซน์ตัวรถนะครับถอดแบบจากรุ่นพี่นะครับ
ครับผม ย่อส่วนลงมานะครับ
มีความหรูหราพรีเมียมนะครับใส่ความเป็นสปอร์ตเข้าไปในตัวมันเองด้วย
อีกทางเลือกใหม่ของการขับขี่ในสไตล์แบบสกูตเตอร์
ถูกต้องนะครับแล้วก็ดีไซน์ตัวรถอย่างที่บอกเลยครับอย่างที่พี่เดฟพูดไปคือโซฟาซิ่ง ความสบายนะครับยังคงใส่มาให้ในตัว All New Suzuki Burgman Street โฉมนี้ด้วย
ครับผม
นะครับและนอกเหนือจากนี้ครับอีกหนึ่งรุ่นที่ต้องบอกว่าเป็นรถขวัญใจแม่บ้านขวัญใจคนใช้งานในเมืองนะครับ
ครอบครัว
ถูกต้องนะครับกับรุ่นอะไรครับพี่เดฟ
New Suzuki Smash FI ครับ
อ่าฮะ
Ultimate Edition
ครับก็ถือว่ามาในเฉดสีใหม่
ครับผม
ที่หล่อแล้วก็ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าไหม
เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวรถกันดีกว่าครับแล้วก็อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เราพูดถึงขวัญใจรถแม่บ้านขวัญใจรถการใช้งานในเมืองนะครับ
ครับ เน้นใช้งานได้ทุกคนในครอบครัวครับ
ถูกต้องนะครับกับ Smash FI
ครับผม
Ultimate Edition
ถูกต้อง
นะครับต้องบอกว่าพี่เดฟดีไซน์นะครับเฉดสีของมันเนี่ยที่มีการปรับเปลี่ยนหรือว่าทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น
โดยเฉพาะเรื่องของเฉดสีใหม่สไตล์สีเทานมแล้วก็ผสมกับสีดำครับผมจูนเป็นสไตล์ two-tone เนาะ
ครับแล้วก็ ยิ่งตัวนี้นะครับมาในเบาะที่เป็นสีแดงมันยิ่งทำให้รู้สึกว่ามีความสปอร์ตหรูหรามากยิ่งขึ้นอีก
มีความ contrast กันตัดกันนะครับยิ่งกว่าเดิม
ถูกต้องนะครับไฮไลท์ที่โดดเด่นของเจ้า Smash New Smash FI โฉมนี้มีอะไรบ้างครับพี่เดฟ
เครื่องยนต์ครับผมเครื่องยนต์ Suzuki เนี่ยให้ความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่แล้วแล้วก็ให้การตอบสนองที่ดีเยี่ยมเร่งติดมือประทับใจครับ
หมายถึง
รวมถึงน้ำหนักตัวที่ค่อนข้างเบาครับโดยตัวนี้ครับน้ำหนักอยู่ที่97กิโลกรัมเท่านั้นนะครับ
ครับ ค่อนข้างเบามาก
มาพร้อมกับถังน้ำมันเชื้อเพลิงความจุ 3.7 ลิตรครับ
ๆนะครับ
ทนการใช้งานนะครับผม
ต้องบอกว่านะครับอย่างที่พี่เดฟได้เคยทดสอบขี่ไปนะครับในส่วนของตัว
<laughs> ครับ
New Smash FI นะครับเป็นรถที่ขี่แล้วไม่ต้องคิดมาก
ใช่ครับ
ครับเติมน้ำมันการใช้งานความประหยัด
ไม่มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนด้วย
ถูกต้องนะครับ
ก็ซ่อมง่ายดูแลบำรุงรักษาง่ายครับผม
นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับใครที่กำลังมองหารถใช้งาน
บอกเลย อะไหล่ทนทานด้วย
ในเมืองสักคันหนึ่งอะไหล่ทนทานประหยัดน้ำมัน
ครับผม
น้ำหนักเบาดูแลง่าย
ราคาค่าตัวก็ไม่แพง
ถูกต้อง
อันนี้บอกเลย
นะครับสำหรับในส่วนของตัว
นะครับ
New Smash FI โฉมนี้นะครับ
Ultimate Edition
ชื่อจะยาวนิดนึงแต่ว่าแน่นอนว่าชื่อยาวมันมาพร้อมความเท่ที่มากขึ้น
<laughs> ถูกต้อง
แล้วก็นอกเหนือจากนี้ครับภายในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 44 นะครับ
ครับ
บูธ Suzuki นะครับรถจักรยานยนต์ Suzuki นะครับมีการเปิดตัวต้องบอกว่าเป็นรถทำมาโชว์รถคอนเซ็ปต์นะครับสำหรับในส่วนของตัว
ครับผม
Suzuki GSX 8S นะครับ
โอ้
คันสีฟ้าที่จอดอยู่ด้านหลังเดี๋ยวเราจะมี insert ขึ้นให้ดูแต่ต้องบอกเลยว่าสำหรับใครที่อยากตกแต่งรถนะครับเป็นแนวทางดูเจ้า
ครับ
GSX 8S คันนี้
หล่อแน่นอน
หล่อแน่นอนนะครับนอกเหนือจากนี้ครับโปรโมชั่นภายในงานก็ต้องบอกว่าอัดแน่นจัดเต็มจริงๆนะครับแต่ต้องบอกว่าเรียนเชิญมาดูกันจริงๆที่
ครับผม ครับผม
ดูรถตัวจริงที่บูธรถจักรยานยนต์ Suzuki เพราะว่าโปรโมชั่นแต่ละรุ่นเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับของแถมไม่เหมือนกันแล้วก็ต้องบอกว่ามันจัดหนักจัดเต็มจริงๆว้าวทุกคันแน่นอนอยากเรียนเชิญมาชมนะครับภายในงานบางกอก
ครับผม ใช่ แต่ว้าวทุกคันแน่นอน ครับ ครับผม
International Motor Show นะครับครั้งที่
ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่2เมษายนปีนี้ครับ
44 นะครับเมืองทองธานี
ใช่
เรียนเชิญนะครับ
Challenger Hall ครับ
สำหรับบูธรถจักรยานยนต์ Suzuki นะครับ
ครับผม
ฝากกันไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยสำหรับวันนี้นะครับผมกับเดฟนักเลงมอเตอร์ไซค์ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีครับ